สวัสดีครับ นี่คือทีวีสี GOLDSTAR นะครับ แท่น MC41A ครับ นี่คือ IC Jungle ครับ TA8690A ครับ อันนี้คือ IC เสียงครับ TDA 2006 ครับ นี่คือ TDA 2006 นะครับ IC เสียง นี่คือด้านหน้านะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ ขาหนึ่งนะครับ Input บวกครับ หรือ non inverting input นะครับ แปลตรงๆว่าขาเข้าไม่กลับขั้วครับ หมายถึงสัญญาณเข้าบวกนะครับ ก็ออกบวก สัญญาณเข้าลบก็ออกลบครับ ส่วนขาสองนะครับ ก็คือ input ลบครับ หรือ inverting input ครับ แปลตรงๆตัวว่าขาเข้ากลับขั้วครับ หมายความว่าถ้าสัญญาณเข้าบวกออกลบ สัญญาณถ้าเข้าลบก็ออกบวกครับ ขาสามเป็น ground ครับ ขาสี่ เป็น output ครับ สัญญาณเสียงออกที่ขานี้นะครับ ขาสี่ ขาห้าคือ VCC ครับ หรือไฟแหล่งจ่ายครับ อันนี้คือวงจรของแท่น MC-41D นะครับ ที่ผมวัดนั่นคือแท่น MC41A นะครับ สามารถเอามาทดแทนดูได้ครับ นี่คือ IC 601 นะครับ เบอร์ IC เสียงนะครับ TDA 2006 ครับ ขา1 12.2 โวลต์ครับ ขา2 12.2 โวลต์ ขา3 ground 0 โวลต์ ขา4 12.2 โวลต์ ขา5 24.8 โวลต์ครับ สัญญาณเสียงนี่นะครับ ขา1นะครับ จะมาจาก IC 501 นะครับ TA 8690 นะครับ ที่ขา 53 นะครับ เป็นขา Sound Out ครับ เบอร์ TA 8690A นะครับ Sound Out จะออกจาก 53 นะครับ จุดนี้จะมี 4.6 โวลต์นะครับ เวลาวัด เราจะต้องวัดโวลต์ด้วยนะครับ ให้ได้ 4.6 โวลต์ก่อน หรือใกล้เคียงก็ใช้ได้แล้วครับ สัญญาณตัวนี้จะผ่าน C ตำแหน่ง 609 นะครับ เป็น C coupling นะครับ แล้วก็ไปเข้าที่ขา 1ของ IC เสียงครับ TDA 2006 ครับ และในกรณีที่เสียงออกมาเบานะครับ หรือเสียงออกค่อยๆนะครับ หรือเสียงบี้นะครับมาชอบเสียอยู่ที่ Ceramic Filter ครับ Ceramic Filter ค่า 5.5 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ชอบเสียครับตัวนี้ ทำให้สัญญาณเสียงผ่านออกมาไม่สะดวกนะครับ ทำให้เบาและค่อยนะครับ ชอบเสียนะครับ อยู่ที่ขา 4 ขา 5 นะครับ Sound IF out นะครับ อันนี้ Sound IF in ครับ นี่คือขา 1 ครับ ขา 2 ครับ 3 4 5 ครับ ขา 1ตรงนี้ครับมีขาบอง จากนั้นผมก็เอาสายสีดำนะครับ จับไปที่กาวหลอดหรือ ground tuner ครับ นี่จับที่กาวหลอดนะครับ จากนั้นก็ กดช่องนะครับ เลดจะหรี่ลงครับ หลังจากนั้นภาพก็จะออกครับ และเสียงก็จะออกมาครับ จากนั้นทำการวัดไฟครับ ขาหนึ่ง input บวกได้ 12.2 ครับถูกต้องครับ ขา2นะครับ ได้ 12.1 ครับ ก็โอเคครับใกล้เคียง ขา3เป็น ground ครับได้0โวลต์ครับ ถูกต้องครับ ส่วนขา4คือ output ครับ จะได้ครึ่งหนึ่งของแหล่งจ่ายนะครับ ได้ 12.3 โวลต์นะครับถูกต้องครับ ครึ่งหนึ่งของขา5นะครับ ซึ่งเป็นแหล่งจ่ายหรือ VCC ครับถูกต้องครับ ต้องได้ครึ่งหนึ่งนะครับอันนี้ขา5ครับได้ 24.66 โวลต์ครับถูกต้องครับ ถ้าวัดอย่างนี้ได้อย่างนี้ดีครับ ขณะที่ทำการวัดนี้นะครับ เรายังไม่ได้เปิดสัญญาณเสียงนะครับ ตอนนี้ผมจะทำการเปิดสัญญาณเสียง ยังไม่ได้ใส่ลำโพงครับ ขณะวัดนี่ถอดลำโพงออกนะครับ ผมจะทำการวัดความแรงของความถี่นะครับ โดยการปลดลำโพงออกนะครับแต่เร่ง volume ให้ได้100นะครับให้เร่งสูงสุดจากนั้นปรับไปที่ย่าน10 ACB ครับสายสีแดงเสียบที่รู output นะครับ จับที่ขา53ครับเห็นไหมครับได้ 0.8 ACB ครับ ได้ความแรงที่ 0.8 ACB ขณะที่ยังไม่ได้ใส่ลำโพงนะครับแต่เร่งสัญญาณสูงสุดเลยนะครับสัญญาณสูงสุดถึง100นะครับ
ตรงนี้นะครับ
เร่งทีวีเร่งรีโมทนะครับไม่ถึง100นะครับหรือสูงสุดครับ แต่ยังไม่ได้ใส่ลำโพงนะอันนี้ input บวกครับได้ 0.8 โวลต์เหมือนกันครับ input ลบครับได้ 0.8 โวลต์เหมือนกันครับ ขา2 input ลบนะครับขา3 ground ครับ สังเกตว่าความถี่มันจะขึ้นมาเท่ากันตั้งแต่ขา 53 ของ IC Jungle เลยนะครับนี่ก็ได้ 0.8 เหมือนกันครับ ขา 53 ก็จะได้ความแรงเท่ากันนะครับ อันนี้ก็ ขา4 output ได้ 0.8 เท่ากันนะครับ มันจะได้เท่ากันทั้งหมดเลยครับรวมทั้งขา 53 ของ IC Jungle TA 8690A ด้วยครับขา 5 ครับ VCC ครับแรงจ่ายนะครับได้ 0.8 เท่ากันนะครับ การวัดตรงนี้ยังไม่ได้ใส่ลำโพงนะครับ เพียงแต่เร่งเสียงสูงสุดเท่านั้นนะครับ ทีนี้ผมก็จะเร่งใส่ลำโพงนะครับ พร้อมกับเร่งเสียงสูงสุดไว้อย่างเดิมนะครับ ให้สูงสุดนะครับเต็มร้อยเลย นะครับเสียงวอลลุ่มนะครับ
มีรุ่นแล้วด้วย
ใส่ลำโพงเข้าไปครับ ทำการวัดในขณะ ถ้าเราใส่ลำโพงนะครับ มันจะได้เท่าไหร่มันจะวัดได้สูงขึ้นนะครับ สูงขึ้นประมาณ 0.4 โวลต์อย่างนี้
024669955
นี่วัดใช้ขา1 input ครับ 1.2 โวลต์ครับ ขา1 input ครับได้ประมาณ 1.2 โวลต์ครับ เห็นไหมครับความแรงเพิ่มขึ้นมาจาก 0.8 เป็น 1.2 เลยนะครับถ้าเราใส่ลำโพงเข้าไปครับ ขา2ครับได้ 1.2 โวลต์ครับ input ลบนะครับขา2ขา3 ground ครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ 1.2 โวลต์เท่ากันครับ
ต่อไปค่ะ
ขา5ครับ output ครับ สังเกตว่ามันจะความถี่ถึงกันขา5 13ก็วัดได้เท่านี้นะครับ มันความถี่มันจะถึงกันหมดนะครับ ความแรง มันจะเท่ากันทั้งหมดเลยครับ ขา5ครับ VCC ครับ วัดไม่ขึ้นจะ สงสัยผมจิ้มไม่แตะโดนสนิทนะครับ มันเลยไม่ขึ้น
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานไว้
จริงๆแล้วมันต้องขึ้นนะครับ สงสัยผมวัดไม่สนิทไปหน่อยเลยไม่ได้
ล้วนทำเพื่อประโยชน์สุขของพสกนิกรชาวไทยอย่างแท้จริง
นี่กลับมาเอาพุทได้นะ
กรุงเทพมหานครพร้อมตอบสนองแนวทางพระราชดำริ
1.2 โวลต์ถูกต้องครับ
และนำมาต่อยอดพัฒนาอย่างต่อเนื่องใน
วัดในขณะ volume 100เลยนะครับ แล้วก็เสียบลำโพงไว้ด้วยนะครับ ถ้าวัดได้อย่างนี้ก็แสดงว่าดีครับ ไม่เสีย
อัปเดตทุกเวลาไม่มีปล่อย
สำหรับผมนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
การรายงาน